ในลักษณะที่สำคัญเนี่ยถ้าเราใช้รถเข็นเราก็ล็อกรถเข็นให้เรียบร้อยนะคะแล้วเอาก็เอาที่พักเท้าขึ้นนะคะในการเข็นรถเข็นนะคะเราก็จะนะคะ
อ่า
คุณป้าคะ กรณีที่ผู้สูงอายุเนี่ยท่านช่วยเหลือตัวเองรู้สึกตัวดีนะคะเราก็นั่งแบบนี้ได้แต่กรณีที่ผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยท่านทรงตัวไม่ได้นะคะก็จะมีการล้มไปข้างหน้าได้แล้วก็อาจจะมีผ้านะคะหรือมีเข็มขัด
ผ้าผูก
ผูกไว้ข้างหน้านะคะเพื่อไม่ให้ล้มแล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ การเข็นรถเข็นใช่ไหมคะอาจารย์หลังจากที่เราให้จัดท่านั่งเรียบร้อยแล้วก็ผู้สูงอายุเป็นไงคะพร้อมละเราจะเข็นรถใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ดูสุขสบายประเมินถามผู้สูงอายุด้วยนะคะ
ใช่ค่ะการเข็นเนี่ยเราก็จะเข็น
อ่า ไป
ช้าๆเป็นจังหวะใช่ไหมคะอาจารย์คะโอ้ยข้างหน้ามีทางลาดด้วยค่ะอาจารย์
ช้าๆไม่ต้อง ค่ะ ก็ถอยหลังลงนะคะ
ต้องถอยหลังลงถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะมีทางลาดอาจารย์จะถอยหลังลงนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะอาจารย์คะลงเรียบร้อยค่ะ
พื้นต่างระดับ
พื้นต่างระดับใช่ไหมคะคือด้าน
ค่ะ พื้นสูงขึ้นนิดนึง
ด้านหลังรถเข็นเนี่ยจะมี
อ่า
ที่สามารถใช้เท้ากดได้นะคะพื้นต่างระดับเราก็กดนะคะ
ค่ะ
นะคะขึ้นนะคะ
ค่ะพื้นต่างระดับ
ได้ไหมคะ
เข็นในจังหวะที่พอเหมาะไม่ต้องเร็ว
คุณป้าคะเวียนศีรษะไหมคะ
นะไม่เร็วไม่ช้าอ่าถามความรู้สึกด้วย
ไม่เวียนศีรษะนะคะค่ะเพราะบางครั้งเนี่ยเราเข็นไวเกินไปนะคะผู้สูงอายุก็จะไม่สุขสบายหรือเวียนศีรษะได้เดี๋ยวลองให้ญาติมาเข็นเองนะคะ เมื่อกี้ดูอาจารย์สอนแล้วเชิญค่ะ อันนี้เดี๋ยวลองให้เข็นในพื้นราบทั่วไปนะคะ เข็นพื้นราบทั่วไปนะคะ
อ่า
จังหวะพอดีค่ะอ๋อข้างหน้าเป็นทางลาดขึ้นค่ะทางลาดขึ้นตึกภปรค่ะ
ถอยหลังลง
ทางลาดขึ้นตึกภปรนะคะ
อืม
ทางลาดขึ้นค่ะทางลาดขึ้น
อืม
ทางลาดขึ้น
ทางลาดขึ้นค่ะ
ก็ขึ้นได้สิ
เอา
ต้องขึ้นค่ะ
เอาขึ้นได้
ทางลาดขึ้นต้องขึ้นค่ะถูกต้องค่ะผู้ดูแลฉลาดมากค่ะ
อืม
อ่ามาเจอแล้วเสร็จเจอทางลาดลงค่ะ
ด้านลงต้องถอยหลัง
อืมถูกค่ะทางลาดลงเราถอยหลังลงนะคะก็จะลดการเกิดอุบัติเหตุแล้วผู้สูงอายุก็จะไม่น่าคว่ำลงไปใช่ไหมคะอาจารย์
อ่ะพื้นต่างระดับต้องยกล้อนิดหนึ่ง
อ่า พื้นต่างระดับที่สูงขึ้นนะคะเราก็กดด้านหลังใช่ไหมคะค่ะ
เหยียบ
กดเลยค่ะ
เออนะบอกคนไข้ก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ กดแล้วเราก็ดันมาข้างหน้าด้วย เราก็จะข้ามไปข้างหน้านะคะ
อืม
อันนี้ญาติแข็งแรงมากค่ะ กดด้านหน้าลอยเลยนะคะอันนี้ในกรณีที่ผู้สูงอายุเนี่ยบางครั้งเป็นไงคะ
ใช่
มีอาการกระสับกระส่ายสับสนหรือว่าความรู้สึกตัวไม่ดี แต่เราก็ต้องเอาลงมาเพื่อที่จะให้ปรับเปลี่ยนท่า ปรับเปลี่ยนความดันโลหิตใช่ไหมคะ เราอาจจะต้องมีเข็มขัดรัดนะคะ ถ้าเข็มขัดไม่มีเนี่ย
เราใช้ผ้าผ้าขาวม้า
ใช้ผ้าขาวม้าก็ได้นะคะ หรือใช้ผ้าที่เป็นผ้าขวางเตียงก็ได้นะคะ ใช้ผ้ารัดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าบางครั้งเนี่ยผู้สูงอายุมีอุปกรณ์ด้วย มีเสาน้ำเกลือนะคะ เราก็ต้องเตรียมรถเข็นที่สามารถที่จะสอดสายน้ำเกลือได้ด้วยนะคะ แล้วอุปกรณ์บางครั้งเนี่ยเราเห็นบางครั้งเราจะเจอเป็นเหมือนเสื้อกล้ามนะคะ เสื้อกล้ามก็จะรัดติดกับรถนะคะ ผู้สูงอายุก็จะไม่ล้ม ขออนุญาตนะคะ คุณป้าขา ค่ะ นะคะ
สั้น
ไม่เป็นไรค่ะ เราเราก็จะผูกไว้ด้านหลังนะคะ คุณป้าลองก้มตัวไปข้างหน้าสิคะ เหมือนจะล้มก็จะไปไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันลดการเกิดอุบัติเหตุนะคะ แต่การรัดเนี่ยก็ต้องไม่รัดแน่นเกินไป เพราะจะทำให้ผู้สูงอายุอึดอัดหายใจไม่ออกนะคะ ผ้าขาวม้ากับผ้าถุงใช้ได้ตลอดค่ะ คุณป้าได้ไหมคะ แน่นเกินไปไหมคะ ค่ะ
อืม
ได้ไหมคะ ค่ะ ในส่วนของการเข็นรถเข็น พอได้นะคะอาจารย์คะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องของตอนนี้เนี่ยคุณป้าแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นอาจจะต้องพาเดินใช่ไหมคะ
พอได้ค่ะ ผ่าเดิน จ้ะ
ค่ะ การการเข็นรถเข็นเนี่ยข้อสำคัญนะคะ เราต้องประเมินว่าผู้รับบริการเนี่ย มีสุขภาพเป็นอย่างไร มีความพร้อมไหมนะคะ มีความพร้อมในการที่จะลงไหม ถ้าผู้รับบริการรู้สึกตัวดีนะคะ เราก็พามาลงมานั่งรถเข็นเหมือนไปเที่ยว แต่ถ้าผู้รับบริการไม่รู้สึกตัวดี เราพามานั่งรถเข็น เราต้องระวังเรื่องการเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็การเข็นรถขึ้นบนที่สูงนะคะ เราก็กดด้านหลัง แต่ถ้าเราจะลงนะคะ มันเป็นที่ลาดชันใช่ไหมคะ ที่ลาดชัน เราก็ต้องถอยหลังลง ก็จะเกิดความปลอดภัยมากกว่า
ค่ะ
อาจารย์ขานอกจากนั้นยังมีเรื่องของอะไรคะ เรื่องของที่พักเท้าใช่ไหมคะเรื่องของตัวล็อกล้อใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อ่า
แล้วเวลาเข็นเนี่ย ถ้าเราไม่เอาตัวล็อกล้อออก มันก็จะติดขัด แล้วก็ล้อของรถเข็น ถ้าเราไม่ได้เลือก บางทีมันก็จะแกว่งไปแกว่งมา ก็จะเข็นได้ยากนะคะ ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกัน แล้วที่สำคัญเนี่ย บางทีเข็นรถ เราผู้เรียนเข็นเนี่ย เรายังกะจังหวะไม่ดี ถ้าปลายเท้าผู้สูงอายุตกลงไปด้านล่างที่เราเจอบ่อยๆนะคะ หรือว่าเลยออกไปด้านหน้า
อืม
แล้วไปชนกับผนัง หรือไปชนกับรถเข็นคันข้างหน้าก็จะเจ็บ
เจ็บ เจ็บ
อันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่พบบ่อยค่ะ
พบได้ในผู้ที่อ่อนแรง
ใช่ค่ะค่ะอันนี้เราก็ต้องสังเกตค่ะ
นะคะอัมพาต
แล้วก็แขนเนี่ย ถ้ามีที่พักแขนแล้วก็ไว้บนนี้ แต่ถ้าเกิดแขนจะห้อยลงไป ก็แนะนำว่าให้เอาหมอนมาวางนะคะ เอาหมอนมาวางให้สุขสบายบนบนรถเข็นนะคะ
มามากอด
เอาแขนวางบนนี้ได้นะคะ
เนี่ยมันใหญ่เหลือเกิน
เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้แขนเนี่ยตกลงไปข้างล่าง ขออนุญาตนะคะค่ะอ่า
อะกอดเลยเออ
ค่ะกอดหมอนไว้แบบนี้นะคะ ก็จะแขนไม่ตกไปด้านล่างค่ะ ค่ะ อันนี้สบายขึ้นไหมคะ ค่ะ